สวัสดีครับนายเอกครับ จากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ พบกันอีกแล้วกับชุด Promotion ฝาท้ายไฟฟ้าใน All New Pajero Sport 2015-19 นะครับ วันนี้มาที่โลตัสรังสิต คันนี้เป็น New Pajero Sport 2017 ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ชุด Promotion ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เป็นโช้คชุดใหม่กล่อง control ใหม่นะครับ เปิดปิดได้ 4 จุดเช่นเดิม จากรีโมทครับ กด เปิดปิดนะครับ ฝาท้ายด้วยปุ่ม unlock ปุ่มเดียวนะครับ รถล็อกอยู่ รถปลดล็อก ฝาท้ายเปิด กดปิดนะครับ กด unlock ค้างไว้เช่นกันครับ ฝาท้ายก็ปิดลงมา การปิดแบบฝาท้ายแบบ soft close นะครับ ไม่มีการกระแทก ปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ มี slow down ช่วงลงนะครับ จังหวะเปิดจุดที่2นะครับ ตรงนี้แค่บีบมือเปิดนะฮะ ติดตั้งไปแล้วคุณผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าแค่บีบ ฝาท้ายก็จะเปิดให้ยกขึ้นมาให้อัตโนมัติ ไม่ต้องดึงยกขึ้นมานะครับ ชุดกรดูดบน เบ้าสวิตช์ในเบ้าตรงรุ่น โช้คเป็นชุดใหม่ นะฮะ กรล่างก็เปลี่ยนใหม่ ให้รับกับสอดคล้องกับการใช้งานกรบนนะครับ แบบนี้ กล่อง control การ wiring สายเราเก็บร้อยสายข้างในเรียบร้อยนะครับ มัดเก็บเรียบร้อยไม่มีเกะกะระยงระยางแน่นอน กดปิดในเบ้าตรงรุ่นนะครับ กดปิดได้เลย แบบนี้ ถ้ายังไม่เดินทางนะครับ อย่าลืมกดล็อกรถด้วย นะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของรถของท่าน กรณีที่ถือของมานะครับ ไม่มีมือบีบเปิดหรือ กดรีโมทนะครับ ให้ใช้เซ็นเซอร์เท้าเตะได้ครับ เตะเข้าไปตรงนี้ครับ พร้อมกับปลดล็อกรถ นะครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เท้ารับคำสั่งในการคลิกเตะนะครับ คลิก active เตะเข้าไปก็จะเป็นการปิด โอเค เตะเข้าไปบริเวณนี้ครับ ระบบกันหนีบนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับกรณีเผื่อฝาท้ายมันปิดลงมาหรือตัวเราติดอยู่ข้างในนะครับ ผมหนีบปุ๊บ แค่สัมผัสโดนตัวนะครับ ตัวฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นไปในระยะหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วเราก็กดปิด ต่อมาเป็นระบบเปิดกันกระแทก ถ้าเรามีอะไรกีดขวางด้านหลังนะครับ ปึ๊บนี่มันหยุดเลยนะครับผมเอาตัวดันไว้ ฝาท้ายหยุดทันทีนะครับลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุดโชคและตัวรถ ผลักลงไปได้เลยครับ นะครับโชค ตัวกรเมื่อปิดมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติ การเปิดปิดการขึ้นลงของโชคนุ่มนวลนะครับ ลงแบบ soft close ชัดเจน และจุดสุดท้ายนะครับก็เป็นสวิตช์ที่เปิดในรถ วิธีการใช้งานนะครับก็ให้กดค้างไว้ถ้ารถปลดล็อกอยู่แบบนี้นะครับเดินมาได้เลยครับกดค้างไว้ที่สวิตช์นะครับ มีเสียงติ๊ดๆ ฝาซ้ายฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาให้ เห็นไหมฮะ กดปิดก็เช่นกันก็กดค้างไว้ครับ ฝาท้ายปิดลงไป เมื่อเวลารถเคลื่อนที่นะครับ ตัวรถจะมีระบบ auto lock ประตูทุกบานจะล็อกเราจะไม่สามารถกด ที่ปุ่มนี้ได้เลย ผมทดสอบให้ดูนะครับ รุ่นนี้จะเป็นปี2017จะมีตัว Master Center Lock ให้ ตอนนี้ถ้ารถล็อกทั้งหมดนะครับคุณจะเปิดไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปิดปลดล็อกฝาท้ายนะครับคุณต้องเปิดที่ปลดที่ Master Center Lock สำหรับรุ่นที่มีสวิตช์ Master นะครับคุณต้องปลดที่ Master Center Lock แต่รุ่นแรกนะครับตัวแรกที่ไม่มี ชม2015ที่ไม่มีปุ่มสวิตช์ Master นะครับให้คุณง้างขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ง้างขึ้นมาครึ่งเดียวนะครับประตูมันจะเปิดบนทุกบานสำหรับตัวที่เป็นปี15นะครับเราก็สามารถเปิดที่ ฝาท้ายไฟฟ้าได้ แบบนี้ ขอบคุณนะแม็กครับเราก็มาสวิตนอกสถานที่นะครับเช่นเคยครับที่ โลตัสรังสิตนะครับ สนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น พร้อมเซ็นเซอร์เท้าราคา Promotion ภายใน 30 เมษายนนี้นะครับ 14,900 บาทพร้อมติดตั้ง สินค้ารับประกัน1ปีชุดโช้คกล่อง control เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ การติดตั้งก็ไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันเรื่องระบบสายไฟนะครับ ขอบคุณครับ ก็เข้าไปดู ใน Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับเข้าไปชมผลงานได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ